สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับยุอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะยุก็จะพาทุกคนไปบริจาคเลือดด้วยกันค่ะ เนื่องจากว่าครบกำหนด 3 เดือนแล้วเนาะยังไงก็ตามไปดูกันนะคะ
สำหรับการบริจาคเลือดครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งที่ 39 ของยุนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับสถานที่บริจาคเลือดนะคะ คือสถานที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 10 จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เมื่อเราเข้ามาด้านในแล้วนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการวัดอุณหภูมิของเรานะคะ แล้วก็ให้เราล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะคะ เมื่อเราผ่านทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการให้เอกสารเรามากรอกประวัติค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้เอกสารกรอกประวัติมาแล้วนะคะ เราก็สามารถมายืนกรอกประวัติที่จุดที่ 1 ได้เลยนะคะ เป็นจุดกรอกประวัติค่ะ การกรอกประวัติสำหรับผู้ที่มาบริจาคเลือดนะคะ จะต้องกรอกทุกครั้งที่มาบริจาคเลือดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริจาคเลือดประจำหรือว่าผู้บริจาคเลือดครั้งแรกนะคะ จะต้องกรอกประวัติทุกครั้งเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เรากรอกประวัติเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปวัดความดันกันต่อเลยค่ะ หลังจากที่เราวัดความดันเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเข้าสู่ขั้นตอนที่2นะคะ เป็นขั้นตอนลงทะเบียนผู้บริจาคโลหิตนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะต้องส่งเอกสารนะคะ เป็นทั้งประวัติที่เรากรอกนะคะ แล้วก็บัตรประจำตัวผู้บริจาคเลือด แล้วก็ ค่าที่เราวัดได้จากการวัดความดันนะคะ ต่อมานะคะเราจะเข้าสู่ขั้นตอนที่3นะคะ เป็นจุดคัดกรองโลหิตนะคะ จุดนี้นะคะจะเป็นจุดวัดความเข้มข้นของเลือดนะคะ ความเข้มข้นที่ผ่านนะคะ คือตั้งแต่ 12.5 ขึ้นไปนะคะ ของยุวันนี้อยู่ที่ 13.3 ถือว่าผ่านค่ะ หลังจากที่เราวัดความเข้มข้นของเลือดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเจ้าหน้าที่จะให้ยามาไว้สำหรับบำรุงเลือดนะคะ หลังจากที่เราผ่านการบริจาคเลือดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการบริจาคเลือดนะคะ จะต้องดื่มน้ำอย่างน้อย1แก้วก่อนเลยนะคะ แล้วเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการบริจาคเลือดค่ะ ของยุนะคะจะเป็นข้างซ้ายนะคะ เพราะว่าเป็นข้างที่เลือดออกเยอะนะคะ แล้วก็ได้เลือดในปริมาณที่เยอะนะคะ หลังจากที่เราบริจาคเลือดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเจ้าหน้าที่จะให้เรานั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อดูว่าเราไม่มีอาการเป็นลมหรือว่าอาการอื่น หลังจากที่เราบริจาคเลือดนะคะ หลังจากที่เรานั่งพักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถเดินมารับของว่างสำหรับผู้ที่มาบริจาคเลือดได้เลยค่ะ ก็คือจะแจกให้สำหรับคนที่มาบริจาคเลือดนะคะ คนละ1ชุดเลยนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะสำหรับคนที่มาบริจาคเลือดวันที่ยุไปนะคะ คือวันที่ 19 มีนาคม 2565 นะคะ ก็จะมีคนมาบริจาคเลือดเรื่อยๆเลยนะคะ ทั้งวันเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาบริจาคเลือดนะคะ ยุก็ขอเชิญชวนเลยนะคะ ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ยุและบะหมี่รีวิวก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ